สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่อง I am teacher นะครับแล้วก็ผมเองนะครับครูบอลโซลาร์เซลล์ นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงแบตเตอรี่ NMC นะครับที่แบบชนิดโมดูล นะครับคำว่าโมดูลคืออะไรโมดูลคือแบตที่ถูกประกอบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นหนึ่งโมดูล นะครับหนึ่งโมดูลก็จะมีแรงดันที่แตกต่างกันไปเช่นโมดูลนี้เนี่ยมีแรงดันอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับหนึ่งร้อย แอมป์นะครับโมดูลนี้ ชื่อที่เขาเรียกกันนะครับที่เขาแบบ ภาษาช่างแบตเตอรี่นะครับเขาเรียกว่า ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เจ็ด เอส สอง พี นะครับ สอง พี มาจากอะไร เจ็ด เอส มาจากอะไรนะครับเดี๋ยวมาเกริ่นคร่าวๆกันก่อน นะครับโมดูลนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับในระบบ ยี่สิบสี่ แต่พอเราวัดจริงออกมาเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่อ่ายี่สิบเจ็ดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดสาม นี่คือโวลต์ทำงาน นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงอย่างที่ผมบอกตะกี้นะครับยี่สิบสี่ โวลต์ก็คือระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เจ็ด เอส เจ็ด เอส คืออะไรเดี๋ยวผมยกตัวอย่างมาให้ดูดูในนี้แล้วกัน นี่นะครับ เจ็ด เอส ยี่สิบสี่ โวลต์หนึ่งร้อย แอมป์โอเคนะครับ เจ็ด เอส คือเจ็ดเซลล์นะครับเจ็ด เป็นเจ็ดเซลล์เป็นเจ็ดสล็อตอะนะฮะก็จะเป็นเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับเป็นชุดเป็นชุดเลยหนึ่งนะครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ สอง พี และ สอง พี สอง พี สอง พี คืออะไร สอง พี คือการนำแบตเตอรี่สองก้อนมาขนานกัน นะครับเป็นสองสมมุติว่าสองก้อนเนี่ยมาขนานกันก็จะกลายเป็น สอง พี นะครับเช่นโมดูลนี้นะครับมันเป็นหนึ่งร้อย แอมป์แต่ว่ามีแบตเตอรี่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่ เซลล์ นะครับสิบสี่ เซลล์มันจะเป็นถ้าสมมุติว่าเราประกอบโดยที่ไม่ขนานนะครับมันจะเป็นระบบ สี่สิบแปด ยกตัวอย่างเช่นนี่ นะครับ สิบสี่ เอส สี่สิบแปด โวลต์นั่นเองแต่ทีนี้เนี่ยนะครับคนผลิตก็จะผลิตมาอย่างนี้ แบตเตอรี่ลิเธียม NMC ตัวนี้แต่ละเซลล์เซลล์หนึ่งจะมีขนาด ห้าสิบ แอมป์นะครับขนาด ห้าสิบ แอมป์ เมื่อนำเซลล์สองเซลล์ขนาด ห้าสิบ แอมป์มาขนานกัน นะครับแอมป์จะเพิ่มขึ้นก็จะเป็นหนึ่งร้อย แอมป์พอดีนั่นเอง นะครับทีนี้ในกรณีที่เราจะประกอบให้เป็น ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์เนี่ยนะครับเราก็มาขนานกันเลยหนึ่ง สอง อันนี้ขนานกันนะครับเสร็จปุ๊บก็เอามาอนุกรมกับ ชุดที่อ่าเซลล์ที่สองกับสามไอ้สามกับสี่นะครับโทษทีสามกับสี่ก็จะเป็นอ่า เป็นการอนุกรมกัน นะครับก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบ นะครับ แบตเตอรี่ลิเธียม NMC นะครับ นิกเกิลแมงกานีสโคบอลต์เนี่ยนะครับ ก็คือผมผมได้พูดไปแล้วแหละ นะครับ มันมี อายุการใช้งานที่นานนะครับ อย่างเช่นชุดนี้โมดูลนี้เนี่ยนะครับ เขาบอกมานะครับ ทางผู้ผลิตบอกมานะครับ ว่าใช้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่า ดี โอ ดี นะครับ แบตเตอรี่คือใช้ไม่หมดนะครับ ใช้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้งานได้ประมาณ สามพันห้าร้อย cycle หรือว่า สามพันห้าร้อย รอบนั่นเองนะครับ หนึ่งการชาร์จ หนึ่งวันเนี่ยนะครับ เป็นการชาร์จ หนึ่งรอบ เขานับแบบนี้ นะครับ ผมก็ พอทราบมาประมาณนี้นะครับ ทีนี้ในการประกอบใช้งานเลยเนี่ยนะครับ มาจากโรงงานคือเขาจะมาแบบนี้ นะครับ จริงๆมันอยู่ในตัว รถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมีตัว สาย ตัวนี้เป็นสายแพรนะครับ ชุดสายแพร แกนบัสที่จะเอาไปเชื่อมต่อกับพวก บี เอ็ม เอส Active Balance ของแต่ละบริษัทนะครับ ที่เขาออกแบบมานะครับ อันนั้นก็จะเป็นความลับทางการค้าของเขาไป นะครับ ทีนี้เนี่ยพอผมได้ตรงนี้มาผมก็จะมาประกอบให้ลูกค้านะครับ อย่างเช่น ลูกค้าต้องการที่ ยี่สิบสี่ โวลต์ ร้อย แอมป์ สามารถยกตัวนี้ไปใช้ได้เลยไหม ใช้ได้เลยนะครับ เอาฝามาปิดใช้งานได้ นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยใช้กับงานโซลาร์เซลล์ สิ่งที่สำคัญเลยคือการควบคุมการชาร์จ นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ซี ซี Constant Current นะครับ กระแสชาร์จ แล้วก็ ซี วี คือ Constant Voltage ก็คือแรงดันชาร์จที่คงที่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมี บี เอ็ม เอส บี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม เอส ย่อมาจาก Battery Management System นะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้ แล้วก็ตัวนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับ Active Balance นะครับ เป็น Balancer ก็คือเอามาทำหน้าที่เกลี่ย นะครับ เกลี่ยกระแส เกลี่ย แรงดันให้มันเท่ากันนั่นเองนะครับ เช่น ชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดเซลล์ที่หนึ่งกับชุดเซลล์ที่สอง มันไม่เท่ากันนะครับ ไอ้เจ้าตัว Active Balance ตัวเนี้ยก็จะมาทำหน้าที่ทำการเกลี่ยเซลล์นะครับ เกลี่ย แรงดันนะครับให้มันเท่ากันนะครับ โดยการ balance อย่างเช่นการ balance ของ Active Balance ตัวเนี้ยนะครับ มีความสามารถที่ ห้า แอมป์นะครับ กระแสที่สามารถ balance ได้คือ ห้า แอมป์นั่นเอง นะครับ โอเค ลักษณะการประกอบอันนี้คือชุดที่ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ผมติดตั้งเจ้าตัว Active Balance นะครับ แล้วก็เจ้าตัว บี เอ็ม เอส ไปเรียบร้อย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ สังเกตว่าไฟทำงานอยู่นะครับ อันนี้ผมก็เจาะฝาเลยนะครับ การประยุกต์ใช้งานเนี่ยผมก็มาเจาะฝา นะครับ เพื่อที่จะให้มัน ใช้งานง่ายนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่าง อ่า นี่เห็นไหมครับ ผมเจาะสายของเจ้าตัว Active Balance เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปเดินสายเก็บข้างล่าง ในระหว่างเซลล์นะครับ ตัวเซลล์กับแผ่นฝาเนี่ยมันจะมีช่องน้อยมาก นะครับ แต่ดีที่ทางบริษัททำมาก็คือ มันจะมีตัวแง่งเนี่ยเป็นตัว ล็อกไว้อยู่นะครับ มันจะเข้าพอดีพอดีเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดี การประกอบ นะครับ เดี๋ยวมาแนะนำกันเพิ่มเติมนิดนึง นะครับ การประกอบก็อย่างที่บอกครับว่าเราจะต้องหาขั้วให้ได้ก่อนนะครับ อย่างเช่นผมใช้มัลติมิเตอร์นะครับ ฝั่งทางนี้กับฝั่งทางนี้ อ่าถูกต้องนะครับ สีแดงคือบวก ฝั่งนี้คือบวกนะครับ เราก็ หาอะไรมาทำเครื่องหมายไว้ฝั่งบวกนะครับ ทีนี้ในการประกอบเนี่ยเราจะต้องประกอบจากฝั่งที่เป็นฝั่งขั้วลบ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสายอันนี้เป็นสายของ บี เอ็ม เอส อันนี้เป็น สี่สิบแปด เดี๋ยวเอาระบบอ่ะยี่สิบสี่มาแล้ว สายตัวนี้นะครับ จะใช้งานกับ บี เอ็ม เอส ชุดนี้ นะครับ ในการประกอบก็กลับไปย้อนย้อนกลับไปดูคลิปเดิมๆได้นะครับ เริ่มจาก เส้นสีดำเส้นสีดำเข้าเซลล์ที่หนึ่งเซลล์ที่หนึ่งเนี่ยผมจะให้เป็นขั้วลบอยู่ฝั่งขวามือนะครับเซลล์ที่หนึ่งก็มาเข้าเลยเซลล์ที่หนึ่ง อย่างนี้ต่อไปครับ เส้นที่สองตรงข้ามกับเซลล์ที่หนึ่ง นะครับตรงข้ามกับเซลล์ที่หนึ่งนี่คือชุดที่หนึ่งนะครับเส้นที่สาม ไปตรงข้ามเหมือนเดิมครับตรงข้ามกับเซลล์ที่ ชุดที่หนึ่งตรงนี้นะครับเป็นเซลล์ที่สอง นะครับเส้นที่สี่ก็เหมือนเดิมนะครับไปเรื่อยๆอันนี้ย้อนกลับไปดูคลิปได้เสร็จแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับพอเราต่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก่อนที่จะเสียบเข้ากับ Active Balance ก่อนที่จะต่อเข้ากับ บี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับในการเช็คครับเทคนิคของผมครับง่ายๆครับขั้วบวก นะครับเราจะเอามาจิ้มเช็คทีละตำแหน่งเลยของของตัวสาย บี เอ็ม เอส อันนี้เพื่อความชัวร์นะครับขั้วลบเอาไปจิ้มที่ขั้วลบของแบตนะครับแล้วก็มาไล่จิ้มเช็คเลยนะครับ แล้วก็เช็คไว้สมมุติว่าไอ้เจ้าตัว NMC เนี่ยนะครับแรงดันมันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์มาดูครับ ช่องที่สองนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นเซลล์ที่หนึ่ง สามจุดเจ็ด บวกไปอีก สามจุดเจ็ด ก็จะเป็นประมาณเก้าโวลต์ประมาณ เกือบเก้าโวลต์นะครับเก้าโวลต์แล้วก็บวกขึ้นไปอีก สามจุดเจ็ด บวกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับถ้ามันไต่ระดับเรียงระดับได้ถูกต้องเนี่ยนะครับมันก็จะ เรียบร้อยแล้วนะครับถือว่าถูกต้องเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้เลย อย่างเช่นสายเจ้าตัว Active Balance เช่นกันนะครับเราก็ต้องไล่สายถูกต้องนะครับ ตัวโมดูล สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยมันให้มาสองชุดต่อให้ถูกนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะไหม้เลยพวกนี้ไม่มีระบบป้องกันนะครับต้องต่อให้ถูกเท่านั้น นะครับดังนั้นก็เหมือนเดิมครับมาไล่เช็ค นะครับเอามิเตอร์เนี่ยมาไล่เช็คให้มันครบ นะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการใช้งานการต่อใช้งานคร่าวๆนะครับก็เอาไว้ให้เพื่อนสมาชิกได้ดู นะครับอย่างชุดนี้ก็อย่างที่บอกไปครับ เจ็ด เอส สอง พี นะครับยี่สิบสี่ โวลต์ เจ็ด เอส สอง พี นะครับยี่สิบสี่ โวลต์คือทั้งลูกเลยเนี่ยยี่สิบสี่ โวลต์ นะครับ เจ็ด เอส ก็คือการต่อ เข้าไปเป็นเป็นเจ็ดชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ส่วน สอง พี ก็คือนำแบตเตอรี่ สอง ก้อนมาขนานกัน ถ้าสมมุติว่าอยากได้เป็น สองร้อย แอมป์ทำยังไง ก็หามาเพิ่มอีก สอง ก้อนครับ มันจะกลายเป็น สี่ พี นะครับ มันจะกลายเป็น สี่ พี นะครับ แล้วก็ต่อกันยาว แบตลูกนี้สามารถที่จะ modify ให้เป็นระบบ สี่สิบแปด ได้ไหม ทำได้นะครับ แต่นะครับ แต่ต้องหาอะไรมาตัดนะครับ ตัด busbar ออกให้หมดเลย ไอ้ busbar ตรงนี้นะครับ เขา spot มาเป็นนิกเกิลนะครับ spot มายิงเลเซอร์มาเรียบร้อยอย่างดี ตัดออกแล้วเราก็มาทำการอนุกรมใหม่ครับ หนึ่ง สอง อนุกรมกัน หนึ่ง สอง อนุกรมกัน แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ สี่สิบแปด โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ห้าสิบ แอมป์ ผลลัพธ์ก็คือเท่ากับ ยี่สิบสี่ โวลต์ หนึ่งร้อย แอมป์ เท่ากันนะครับ พลังงานที่ได้คือเท่ากัน โอเคนะครับ อันนี้ก็มาพูดคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็ถ่ายวิดีโอไว้ให้ สมาชิกได้รับชมนะครับ เพื่อที่จะ เผื่อมีคนสนใจนะครับ เข้ามาดูแวะผ่านมาดู นะครับ ส่วนคลิปต่างๆที่ผมเคยลงไว้ก็สามารถกดย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ ตอนนี้นะครับคนหันมาเล่นแบตเตอรี่ NMC ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมันสามารถดึง ค่า ดี โอ ดี ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับ อันนี้ก็ใช้งานจริงนะครับ ผมก็ลอง test แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาลองผล test ให้ดูนะครับ แถมแถมอีกอย่างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ คลิปหน้านะครับ ผมจะแถมเจ้าตัว มารีวิวเจ้าตัวนี้ นะครับ พอดีทางร้านทางเพจขายไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ที่ผมเคยสั่งแบตเตอรี่มาเนี่ยนะครับ ได้ส่งเจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไรอะ บี เอ็ม เอส นะครับ เป็นทวีซัพพลายนะครับ ของทวีซัพพลาย นะครับ เขาได้ส่งมาให้ เดี๋ยวผมจะลองรีวิวให้ดู นะครับ ข้อดีของเจ้าตัว บี เอ็ม เอส ตัวนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง คร่าวๆก็คือเราจะต่อเข้ากับอินเวอร์เตอร์ ในกรณีที่ บี เอ็ม เอส ก็คือตัวเนี้ยมันตัด นะครับ เจ้าตัวเนี้ยจะทำงานทันที นะครับ คือตัวเนี้ยใช้แทน บี เอ็ม เอส เลย นะครับ เอามาป้องกันปัญหาที่เวลาเรา ใช้ไปชาร์จไปแล้วทีนี้มันมีเซลล์กระโดดนะครับ แล้ว บี เอ็ม เอส เราตัด นะครับ ในระบบไฮบริดนะ แผงไฟจากแผงนะครับ ลงมาแล้วไปเข้าที่อินเวอร์เตอร์เลยพัง นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองรีวิวเจ้าตัวนี้ดูนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันนะครับ กับเจ้าตัวทวี บี เอ็ม เอส ตัวนี้ นะครับ มีบอกหมดเลย ปุ่ม reset มี run battery full นะครับ battery empty มี over volt port off นะครับ under volt port off นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ยังไงก็สุดท้ายนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วย นะครับสำหรับท่านที่สนใจแบตเตอรี่ชุดพวกนี้ก็สามารถทักทายเข้ามาได้นะครับ ส่วนราคาก็ ถ้าแพงผ่านได้เลยนะครับ แต่ถ้าถูกใจนะครับในงาน service นะครับ อันนี้ผมบอกเลยว่าผม service ให้เรื่อยๆเลยนะครับ มีมีรับประกันตัวแบตให้ด้วย นะครับ อย่างชุดนี้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ร้อย แอมป์นะครับ ก็อันนี้ผมพิเศษไปเลยนะครับ อยู่ที่ หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน ก็คือได้ชุดพวกนี้ด้วย นะครับ ช่วงโปรโมชั่นชุดนี้แหละนะครับ เดี๋ยวมีการปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก นะครับ ถ้าสนใจก็โทรเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ ศูนย์ ห้า หก หก นะครับ แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรเช่นกันนะครับ เบอร์เบอร์เดียวเลยนะครับ เบอร์ไลน์เบอร์โทร นะครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับ มาสอบถามกันได้ นะครับ สุดท้ายนี้ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย กดติดตามให้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ